เอา ไปเรื่อยๆบ่ ไปเรื่อยๆเนาะ น้องเข้มปีใหม่มาพัทยาไหมคะพี่เจอหนูที่คอนเสิร์ตลูกสาวไปขอถ่ายรูปกับหนูน่ารักมาก พี่ ลูกสาวพี่เจอผมตอนกี่โมง <laughs> โอ้ยไม่แน่ใจเลยถ้าเจอดึกๆก็อย่าจำนะ ช่วงดึกๆมันไม่มีอะไรให้น่าจำ เอนเกจเริ่มมาปักตะกร้าบอเขาต้องดึงก่อนดึงก่อนแล้วนะ ให้คนคิดว่าเขาแบบว่ามาพูดคุยนะหลอกล่อ หลอกล่อให้คนเขามาได้หลายแล้วเขาก็จังแบบโยกปุ๊บปุ๊บปุ๊บสับแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บขายของอย่างสิ นักอันขายของนักไลฟ์สดเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่ มันจังสิ ขายดี เจอดึกเข้มไม่เหมือนเดิมใช่ เจอตอนดึกอาจจะ ถูกวิญญาณพ่อเข้าสิง มีพิรุธด้วยนี่ เอาขนมมากินโชว์
หมด <laughs> กินกับแม่หมด
แม่กินหมดแล้วพี่สาวผมแพ้ไข่เป็ด มันอยากรู้ว่ารสชาติเป็นไงมันก็กินใช่ไหมพี่แพนก็กินใช่ไหม ปากบวมลิ้นบวม <laughs> แพ้ไข่เป็ด แต่พี่แพนบอกอร่อย หมวกคือตาฮักแต่จะบ่แม่นหมวกครับฟิลเตอร์เด้นี่ สาวโซเชียลนี่คือฟิลเตอร์เด้นี่มันบ่แม่นหมวกเด้ครับ สวัสดีค่ะเฮ้ย engagement เริ่มมาวะ800แล้วแม่800แล้ว800แล้ว engagement เริ่มมาเฮาอัน วันนี้ใส่เสื้อแมนยูได้ ดีที่ชนะใช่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  1-0ผมปิดทีวีแล้วอะ ตื่นเช้ามาเอ้าชนะตัวเนี่ย โอ้ว้าวขอบคุณครับ ขอบคุณครับกินข้าวแล้วบอกกินแล้วครับสบายดีครับผม เฮ้ย engage มาเริ่มแบบเปิดการมองเห็นเลยได้เนี่ย แสดงว่ามีคนใส่ใจผมหลาย สวัสดีค่ะ ขอถามเข้มใส่เสื้อไซส์อะไร แล้วแต่เสื้อครับแล้วแต่เสื้ออันนี้ก็ใส่ XL ใส่แบบ oversize หน่อย XL เจอต้องมาบ่อยๆตามมาจากเอ้ยตามมาจากทวิตเหรอ โอ้ยอ๋อทวินเหรอทวินหรือทวินเหรอ
ทวิน ทวินทวิน
เปิดใจเนาะเปิดใจเปิดใจ ลองไลฟ์ในคอมเหมือนเอิร์ธหน่อย ยังไม่ได้อัปเดตคอมเลยครับ เย็นจะมากาญจนบุรีเย็นไหนอะ ไปวันที่6ครับไปวันที่6เรามีไปทำบุญที่ผมเคยสร้าง ศาลาธรรมสังเวชไว้ก็จะไป วันที่6มีฟุตบอลการกุศลพี่ๆนักแสดงไปเพียบสวัสดีค่ะ FC จาก101นะพี่เข้ม อย่าลืมไปงานม่วนจอยเฟสติวัลนะครับ วันที่17ที่101ใช่ไหม17 17หรือ18
17งานพี่ตั้มม่วนจอย17วันที่17มกรา
ใช่ เอ้ย engagement มาว่ะม่วนจอยเข้มยูโรมาไหมคะ โอ้ยผมกับกินฟรียังไม่เกียรติผมก็ต้องไปอยู่แล้วล่ะครับผม FC ครับพี่เข้ม เข้มไป เซ็นปฏิทิน ถ้ามีถ่ายก็ไม่ได้ไปครับเซียนเข้มฟีฟ่า มีใครอยากเจอไหมครับตอนนี้เขาเอาพี่เท่งเข้ามาเป็นกองหน้าใน อันนี้แล้วนะ หมี กบ ว่างมาไอ้คิดถึงจังเอา ทำงานอยู่เนี่ย ขนมเปี๊ยะมาถึงแล้วค่ะอันใหญ่กว่าหน้าหนูอีกเอา ดีหรือไม่ดี น่าจะดีนะ FC ปัตตานีปลอดภัยดีนะครับ เฮ้ย engagement เริ่มมาว่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับอุ๊ยขอบคุณครับ มีแฟนได้แล้วพี่เข้มFC ท่าสะอาดเอา คือบ่ขายคือบ่ขายคือบ่คือบ่ขายคือบ่ขายของ
คือบ่ขายของ คือบ่ขาย คือบ่ขาย
คือบ่ขายหมูกระทะ แล้วพ่อ น้องเข้มช่วยยืนหน่อย บ่ เจ้าชายคนโปรดของฉัน ดีค่ะเข้มน่ารัก จะครบพันแล้วเฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะ เปิดการมองเห็น เปลี่ยนเสื้อได้ไหม ไม่ได้มันทีมมัน เป็นเสื้อ ขายของเลยค่ะ เฮ้ยเอามาอีกสักหน่อยนึงนะอีกสักหน่อยนึง อีกสักหน่อยนึงแต่ว่ากดไม่เป็นนะเพิ่มอันนี้ไม่เป็นเพิ่มตะกร้าไม่เป็น เดี๋ยวลองเลยแหละเดี๋ยวลองเลยเดี๋ยวลองเลย เปี๊ยะอร่อยค่ะ กินข้าวยังคะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อน เพื่อนๆต้องมาไลฟ์บ่อยๆแล้วพี่เข้มเหรอถ้ามาไลฟ์บ่อยๆทุกคนก็จะ วันนี้เลิกกองเร็วเหรอใช่ครับ พอ พูดได้ไหม
ไม่ ไม่ต้องพูดหรอกเลิกแล้ว
เออเลิกแล้วเลิกแล้ว <laughs> เลิกแล้วเลิกแล้ว เห็นแล้วครับ อยากได้ปฏิทินช่อง วันที่15ครับวันที่15ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ใช่ปะ
อ่าใช่
พารากอนหรือเซ็นทรัลเวิลด์ที่ไหนอะพี่ตอนพี่ตอน
เดี๋ยวดูก่อนแป๊บ
พี่ อยู่ที่ไหนอะ
อืม
ใช่ครับไปเมืองกาญเป็นที่ CTVW เซ็นทรัลเวิลด์ครับทุกคนไปเอาได้ เหมือนมุกก็ไปมั้งใช่ไหมดาราไปเยอะเลย
ใช่ใช่ มุกเข้าไป
15 โมงเย็นเป็นต้นไป เสียดายเข้มหมดได้ไปไม่ใช่ไม่ยังไม่ firm เพื่อนผมต้องดูนี้ก่อนช่วยแชร์ลงกลุ่มคนกินงู สิงแล้วค่ะ โอ้ย คนกินงูสิงนะ แกบอม ไปแชร์ลงทำไมเพื่อน ไปไม่ใช่ถ้าผม อะไรวะถ้าผมไม่ถ่ายอ่ะไปแต่ว่าถ้าผมถ่ายก็ไม่ได้ไปเพราะว่าตอนนี้คิวยังไม่ พี่ก้องมาส่งของขวัญ ใช่เหรอ ไหนอ่ะ
ไปแล้วดูไม่ทัน
ไหนอ่ะ ไหนพี่ก้องอยู่นะ ไอ้ ไอ้ ไอ้มาบ่มาซองบ่ ไอ้ อยู่บ่เนี่ย ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ยังอยู่บ่เนี่ย ไป ไอ้ ไอ้อยู่บ่เนี่ย เด็กชายก้องล่างอยู่ไหม อยู่บ่เนี่ย
น่าจะไปแล้ว
ไปเลยบ่
บ่เห็น
มาสำเนี่ย มาสำเนี่ย โอ้ เจ้าก็มาไกลเฮ้ย900แล้ว ทำไมติดอ่างวะช่วงนี้ อยู่อันดับ3เส
มันไม่ขึ้นล่ะเนาะ
แจกปฏิทินวันที่15 ธันวา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ดารามีใครพี่มีใครบ้างพี่ อ๋อ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาที่เซ็นทรัลเวิลด์พี่เข้มดูคิวก่อนนะคะ ดารามีถึง100 คนไหมครับ ลาเฟิร์ม พี่มิน ประมาณ60 ถึง 70 คน ทั้งช่องเลยแหละ นี่นะ วันที่6ไปการ ใช่ วันที่6ไปการไปงานสะพานข้ามแม่น้ำแคนแคลแคว ตรงกันเหรอเพื่อน มันตรงกันเหรอ ขนมเปี๊ยะอร่อยมาก เพชรมานี่หน่อย มาสวัสดี FC นะ
สวัสดีครับ
อ่ะ
นะ
สวัสดีครับ เอา มาบอกว่าอย่าลืมซื้อ นี่
ลืมซื้อขนมเปี๊ยะนะครับ
เอา นี่ engagement กำลังมาดังได้เลยนะเนี่ยดังในชั่วข้ามคืนได้เลยนะ
คือ
ยังอันเขามาเนี่ย
ครับ
บอกว่า อย่าลืมซื้อขนมเปี๊ยะนะผมนะครับ
อย่าลืมซื้อขนมเปี๊ยะนะผมนะครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยครับชิมแล้ว
มีกี่ไส้
<laughs> ไม่รู้
12 ไส้
12ไส้ครับ มี12ไส้นะครับ
ส่งทั่วไทย
ส่งทั่วไทยนะครับประเทศอื่นไม่รู้ครับ
<laughs> เอ้า ถูกจำกัดการเข้าชมอีกแยะ ถูกจำกัดการเข้าชม เพื่อน มันเอาผมอีกแล้วว่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้
คนอื่นเข้าด้วยไม่ได้เหรอ
เราพูดผิดหรือเปล่าวะ
พูดอะไรผิด
พูดขายของเหรอมันจำกัดคำพูด
เออ
ด้วยเหรอใช่ไหม
เออมาห้ามโฆษณาไง
เออ เออใช่ใช่ใช่
โอ้ ชีวิต เฮ็ดหยังบ่ได้จักอย่าง คนกำลังสิฮอดพัน ปิดกั้นอีกแล้ว
กว่า18 ปี พูดขายของโดยไม่มีสินค้า
ของไม่มีตะกร้า
อืม
ไม่มีสินค้าห้ามพูด
ไม่มีสินค้า
จังแม่นเอาใจยากคัก เอา เพิ่นก็บ่ใจร้ายนำเฮาขนาดนั้นดอกเพิ่นก็เบิ่งอยู่เนาะเฮาก็อันเป็นอัน creator หน้าใหม่เนาะเป็นพ่อค้าหน้าใหม่เนาะเพิ่นก็อนุโลมให้อยู่ครับเพิ่นก็บ่ได้อันปิดซะเทื่อเดียวดอก อ๋อมัน เสื้อไอ้เพชรมันทะลุ หัวนมมันแหละ <laughs> มันทะลุจริงๆแล้วมันเนี่ยมันก็เลยอันเนี้ย
เหรอ
เออ แน่
อ๋อ
<laughs> ไง เอาไหมเอาไหมเอาไหมมือหนามือหนามือหนา หล่อจังบักเข้มมาสั่นอ้าว
จะกินไหมเนี่ยเพชร
เนี่ยมันนั่งกินนี่
ฮะ ฮะ
มันเอาไม่
I love TikTok I love TikTok I love TikTok
ให้เอาอะไรวะล่ะ
เข้มเคยหยัง ถูกหวยบอบอกถูกเด้ อันผมบอกมือนั่นเขาเจ้าพานซื้อได้อันนี้อยู่เด้ เฮ้ย900แล้ววะเอาเลยบ่ เอาเลยบ่ มันติดจังไหน
ทิม
อืม จะกินเหรอ
เอ้ยนี่ดีนี่ดีนี่
โอ้ใช้กระดาษแบบนี้
เฮ้ยแม่นบ่วะ เอา เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็น ติดบ่เป็นครับ มักเสือเจ้าเด้อายคนดัง เฮ็ดบ่เป็นครับ คนสิรวยอ่ะแต่ว่าโง่อ่ะ
แฟนก็ถามพี่แนนเลย
คนแบบกำลังสิเป็นมหาเศรษฐีไปนะแต่ว่า โง่ เฮ็ดจังได
หาวิธีไป
จังไดวะ เอาลองเบิ่งนะลองเบิ่งลองเบิ่ง
วิธี
นี่ดิเพิ่มนี่ไงเพิ่มสินค้า มันต้องเพิ่มทั้งหมดเลยป่าวะ อะไรเนี่ย เออมันมีในสต็อกอ่ะเพิ่มอันนี้ เพิ่มหมดเลยปะ อันเดียวกันหมดปะเนี่ย
ไปที่หน้าโปรไฟล์ไปคลิกสามขีด เครื่องมือผู้สร้าง
เออเพิ่มเบิดเลยแล้วเอ้ามีหอด2 บาทมีหอด20 บาท
ไม่ใช่นะ เราต้องเอาของเราสิ
ก็ของเฮ้าตัวเนี่ยเปียสวรรค์500 กรัม แป้งบาง เอ้ามึง มันมี2 บาทไหม25 บาทก็มีไหม
ไม่ใช่
35 บาทก็มีไหม
ไม่ใช่ มันขึ้นอยู่
ฮะ
มันขึ้นอยู่
ขายอันใดรวยเร็วเนี่ย
อ๋อขึ้นอยู่นี่เด้
ขึ้นอยู่
อืม
ปักแล้วบ่เนี่ย
ปักแล้ว
ขึ้นบ่
ขึ้นสิ
ขึ้น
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 เอ้าแล้วอัน2 บาทนั่นคืออย่างอ่ะ
ตะกร้าหนึ่งตะกร้าสองหรือเปล่า
มีใช่มี20 บาท30 บาทด้วย ต้องโชว์ของด้วยเอ้า กินเบิดแล้ว <laughs> กินเบิดแล้วเกิดกล้องยังไม่เหลือเลยอะ เอาสินค้ามาโชว์ด้วยเอ้า ก็กินเบิดละแหม บ่ได้เอามาน้ำแหมครับ จำนวนคนซื้อแบบไม่ จักเห็นเป็นยังมันหน้าจอผมมันไม่เห็นอะ
เอากล่องมากล่องก็หมด
กล่องก็หมด
ไม่มีอะไรเหลือเลย
เอ้า เอาส้มเจ้าคือพานซื้อได้มันเฮ้ยมันราคานี้ปะเนี่ย
ขึ้นสิ
ราคานี้ราคานี้
ก็กดเข้าไปตะกร้าก็ซื้อได้ละ
อืม ราคานี้แหละ
มีคนซื้อใช่มีคนซื้อแล้วอ่ะ มีฮะแต่ก็
ถ้าไม่มีสินค้าจะโดนแบนมาสั่นเอาออกเอาตะกร้าออกก็สั่น เหรอ
เอา
เอาออกยังไงล่ะ
มีบ่มันซื้อมีมันเขาบอกว่าในนี้มันมีของอยู่นะเพื่อน มันก็มีของอยู่นะ
ต้องโชว์หรือเปล่า
เอาตะกร้าออกก่อนเดี๋ยวโดนปิดกั้นมาสั่น เอาออกเป็นไหม
บ่
<laughs> เดี๋ยวมันจะแบนเราแบนช่องเรา
ต้องลงเลยบ่สันนะ
ลงได้ยังไงต้องแปะลิงก์ก่อน เนื้อมันก็หมดแล้วเหรอแพนเรากินหมดเลยเหรอแพน
เอ้า
หมด
ขายแล้ววะสัน ขายแล้ว246ชิ้นมันบอกหมดเลยเด้
ดูดิ มันมีของเปล่าไหม
ไม่มีหมดแล้ว
เอ้าซุมเจ้าพานซื้อแล้วบ่
เขารอซื้ออยู่
พี่
นานแล้ว
พี่พากันซื้อแล้วเหรอครับ
ซื้อแล้ว
หมดแล้ว
เพราะทุกคนก็
เอ้า
รอเข้มอะไรอยู่
หมดแล้ว
เบิร์ดครับ ไม่ใช่ไอ้ที่บ้านเนี่ยหมดแต่ว่าในตะกร้ามี
ของมีพร้อมส่งอยู่ค่ะแต่ว่าที่บ้านโชว์ไม่มี
ใช่ บ่เป็นหยังเฮาคนไทยซื้อไปก่อน เดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวส่งให้ครับผมเพราะว่าอัน
เอารูปมาใส่
หลังบ้านบ่ได้บอกผู้ใดว่าสิมาไล่หั้นนะครับ
เอารูปใส่พื้นหลังก็ได้
มันไม่มีอะสิ
มันไม่มี
ไม่ค่อยหลังไม่มี
อืม
ต้องมีรูปโชว์เดี๋ยวมันเห็นมันใส่ เอ้ยมีรูปที่อันถ่ายมาอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนะพื้นหลัง แต่มันไม่มีเพิ่มนะ
ถ้า TikTok เตือนเราก็
ค่อยลง
ลงอะไรไปก่อนเออ
เออ บอซื้อเลย ซุมเฮามันอัน นักซื้ออยู่แล้วซื้อเลยครับซื้อเลยบ่ปิวดอกครับ ซื้อเลยครับเอื้อยครับ ซื้อไปก่อนซื้อไปก่อน มันขึ้นยังไงอะหน้าคนดูมันขึ้นยังไงอะ
บอกพี่แนนส่งมาให้เด็ก
อ๋อมันขึ้นตะกร้าด้านล่างเหรอ
อืม นี่ไงอ่ะ เนี่ยตะกร้าข้างล่าง
โอ้
ลองใส่ภาพพื้นหลังสิ
ใส่ภาพพื้นหลัง
มันไม่มีอ่ะมันต้องทำในคอมอ่ะ
บอกพี่แนนส่งมาให้แพน
ใส่พื้นหลังก่อน บ่เป็นหยังซื้อไปก่อนครับ สิอันนี้ให้ดอกแต่ว่าถ้ามันแจ้งเตือนก็สิอัน ขอโทษ แนว
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เราส่งให้
เอาไปห่อพรุ่งนี้เลยนะ
พื้นหลังนี่ไง
กินหมดเลย
อืม
พื้นหลังอยู่นี่แต่ว่า ไม่ใช่ นี่บ่พื้นหลังสิบ่
อ่ะเราส่งอันนี้ให้
ไม่ใช่มีอันนั้นนะมีแต่ว่าที่จะเอามาใส่ในเนี้ย
อ๋อมันไม่มี
ไม่มี
นมเปี๊ยะไงไม่มีเหรอไม่มีรูป
ไม่
มันไม่มีในระบบ
ใช่
มันมีแต่ในโทรศัพท์
อืม
ในแกลเลอรี่มีแต่มันเอาเข้าในระบบบ่ได้
เอาตะกร้าออก เอาออกบ่เป็น อันบ่เป็นหยังดอกอันซื้อโลดครับ ซื้อเลย ซื้อไปเลยน่าจะไม่เป็นอะไรหรอกเดี๋ยวถ้าเป็นเดี๋ยวผมไปแก้ปัญหาเอง ก็ได้ ผมเอาเข้าเป็นแต่ว่าเอาออกไม่เป็น ซื้อไปกินก่อน แล้วค่อยแต่มันก็ไม่ได้แจ้งเตือนถ้ามันจะ
แต่ทำไมคนลดลงล่ะเหลืออยู่หกเลยไหม อ่ะลดลงลดลงเลย
เอนเกจเริ่มหายพอปักตะกร้ามันเป็นปกติ คนสิแบบ ปกติของการขายของแต่คนก็เข้ามาซื้ออยู่นะ เอารูปขนมมาโชว์ คือบอกก่อนที่สิเฮ็ดข้าสันซุ้มเจ้าก็ได้
ดอกงิ้วออก ไม่โชว์
ไม่โชว์ขึ้นไม่ได้ <coughs> บ่เป็นหยังครับซื้อไปก่อน
แต่มันลดลงลดลงนะคนนะคนลดลงลดลง
เอาไปสู้
ใช่นะมันปิดการมองเห็นบ่ เอาจังซี่ก็ได้ดอกสัน ได้บ่จังซี่ ได้บ่ครับ เอานี่ ใช่เดี๋ยวค่อยเคลียร์ เอาจังซี่ได้บ่เนี่ย ช่องอาจจะไม่ปิวแต่ตะกร้าอาจจะปิวเอ้า ขายของไม่ได้อีกเอ้า เฮ็ดจังไดล่ะ
ลงไลฟ์ซะค่ะสัน ลงไปเอาตะกร้าออกก่อน
โอ้ยยากคัก
ลงไป เอาตะกร้าออกก่อน
เดี๋ยวเอาตะกร้าออกก่อนแล้วก็ไล่ใหม่
เอาแล้วคนที่สั่งไปแล้วทำไงอ่ะ
อ๋อก็สั่งไง
ก็มาเข้าในระบบแล้ว
ลบเหรอ
ไม่ก็เข้าในระบบไง
นี่ไงมันมีลบ นี่ไงลบไปลบไปลบไป ลบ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  นี่ ไล่ลบให้เบิร์ดชีวิตเฮาอยู่กับการชัตดาวน์อยู่แล้ว นี่แหละนี่แหละ คันเฮ็ดหยังบ่ถือก็แค่เปิดปิดเครื่องใหม่ก็ถือว่าเป็นการซ่อม แน่นอน เอาออกเบิดเป็นไง โอเคป่ะเนี่ย เอาถ้าผมเอาตะกร้าออกแล้วผมจะทำไงทีนี้ผมจะขายอะไร หาพื้นหลังมาใส่เอ้า แหงโง่อยู่ จังไดล่ะ
แป๊บเดียว200กล่อง
ให้เขาไปสั่งหน้าช่อง
เออ
ขนมเปี๊ยะเอามีตะกร้าแล้ว
เฮ้ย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  อีหยังเนี่ย จะได้นะ อาจจะได้นะอาจจะได้อาจจะได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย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 ใช่ละใช่ละ ฮึบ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  ใช่ละ ใช่ละใช่ละ นี่เด้นี่เด้นี่เด้ เออนี่เด้ มาบ่
อะไร
นี่เห็นดิบ่เอ๊ะจังสีได้บ่ครับ เนี่ยจังสีได้บ่ ได้บ่เนี่ย นี่จังสี ปักได้ไปเนี่ย นี่มันไหลๆอยู่เนี่ย ฮะ ลายตาบ่
ทำไม
เฮ้ยนี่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  เออเออเออนี่เด้นี่เด้ จังไหนล่ะ เอ้า เอ้า นี่เด้ นี่เด้นี่เด้ โอ้กระป๋องอยู่ตัวละ เนี่ย นี่ดิ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนผมอันเฮ็ดได้แล้ววะโคตรเก่งอ่ะ ได้ปะเนี่ย
เอาภาพขึ้นอีกสูงๆไม่ได้เหรอ
ได้วะ เฮ็ดจังไดล่ะเอาเอา เอาเอาเอา นี่จังสีได้ปะเนี่ย ผมเฮ็ดจังสีได้ปะเนี่ย ปักตะกร้าได้ปะเนี่ย
ปักได้ค่ะ
ปักได้แล้วใช่ไหม เอาละบาดนี้ ช่องทางการรวยของผม มาแล้วนี่แหละ
ภาพขยับขึ้นอีกไม่ได้เหรอ
นี่แหละขอแค่ให้มันเป็น background นี่เด้
เราให้ตัวเราเล็กลงได้ไหม
ฮะ
ตัวเรา
มี